สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทย ข่าวสารการป้องกันประเทศและนวัตกรรมทางการบินที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตของภูมิภาคเอเชีย สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นเต้นไปทั่วทั้งทวีป นั่นคือการเปิดตัวเครื่องบินรบแห่งอนาคตของไทยในปี 2026 ที่ถูกตั้งชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าโครงการเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 การเปิดตัวครั้งนี้ถูกจับตามองจากหลายฝ่ายทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกที่มีการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้การที่ไทยก้าวออกมาประกาศพัฒนาและเปิดตัวต้นแบบเครื่องบินรบล้ำสมัยในปี 2026 เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การใช้งานจริงในปี 2033 นับว่าเป็นก้าวกระโดดที่สะท้อนถึงศักยภาพและวิสัยทัศน์ด้านการป้องกันประเทศที่ไม่อาจมองข้ามได้ เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคอนาคตที่เน้นความเร็ว การพรางตัวความสามารถในการเชื่อมโยงเครือข่ายข้อมูล และการทำงานร่วมกับระบบไร้คนขับ จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงคือดีไซน์ของลำตัวที่เน้นรูปทรงล่องหนต่อเรดาร์หรือที่เรียกว่า stealth เทคโนโลยีรูปทรงที่เฉียบคมพื้นผิวที่ถูกออกแบบให้สะท้อนคลื่นเรดาร์ในมุมที่ยากต่อการตรวจจับ รวมถึงการเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนของสัญญาณทำให้คู่ต่อสู้แทบไม่สามารถตรวจจับได้จากระยะไกล ด้านขุมกำลังเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 ของไทยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เจ็ตสมรรถนะสูงที่สามารถทำความเร็วได้เกินแมท 2 พร้อมระบบ Afterburner ที่พัฒนาใหม่เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงแต่ยังคงพลังขับดันสูงสุด และยังมีความสามารถในการบินแบบ supercruise ซึ่งหมายถึงการทำความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องพึ่ง Afterburner ตลอดเวลาเทคโนโลยีนี้ช่วยให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้รวดเร็ว ประหยัดพลังงาน และเพิ่มความยืดหยุ่นในการรบ ในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องบินรุ่นใหม่นี้รองรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล ระเบิดนำวิถีอัจฉริยะปืนกลอากาศความเร็วสูงรวมถึงอาวุธใหม่อย่าง Directed Energy Weapon หรืออาวุธพลังงานทิศทางซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ในอนาคตคลังอาวุธเหล่านี้ถูกซ่อนอยู่ภายในช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และรักษาสมรรถนะในการบินแบบล่องหน ห้องนักบินหรือคอกพิทของเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 ได้รับการออกแบบใหม่หมดเน้นการใช้ระบบ Glass Cockpit แบบเต็มรูปแบบโดยตัดปุ่มสวิตช์ที่ซับซ้อนออกไปและแทนที่ด้วยจอแสดงผลดิจิทัลหลายจอแบบสัมผัส พร้อมระบบ HUD แบบ 3 มิติและ Holographic Display นักบินสามารถควบคุมอาวุธระบบนำร่องและสื่อสารกับเครื่องบินลำอื่นหรือหน่วยภาคพื้นดินได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ AI Company Pilot ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลขณะต่อสู้ คาดการณ์ภัยคุกคาม และแนะนำกลยุทธ์การรบแบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยลดภาระงานของนักบินและเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบ การเชื่อมต่อเครือข่ายข้อมูลถือเป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ เครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 จะสามารถทำงานประสานกับโดรนรบไร้คนขับ UAV และระบบภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Data Link ความเร็วสูงสามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายการเคลื่อนไหวของข้าศึกและสภาพสนามรบให้กับหน่วยอื่นในทันทีทำให้การวางแผนและปฏิบัติการมีความแม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าจับตาคือระบบป้องกันตัวเองแบบ Electronic Warfare ที่พัฒนาขึ้นใหม่เครื่องบินสามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรู ปิดกั้นสัญญาณนำวิถีของมิสไซล์และใช้ decoy แบบดิจิทัลเพื่อหลอกล่อการโจมตี เทคโนโลยีนี้ทำให้เครื่องบินรบของไทยไม่เพียงแค่โจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูง หากพูดถึงการเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่ง เครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 ของไทยถูกวิเคราะห์ว่าอาจมีขีดความสามารถที่สามารถแข่งขันได้กับเครื่องบินรบล้ำสมัยของจีนอย่าง J-20 หรือญี่ปุ่นอย่าง FX และเกาหลีใต้ KF-21 จุดแข็งอยู่ที่การพัฒนาแบบผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจากพันธมิตร การวิจัยในประเทศและการใช้เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าในบางด้านโดยเฉพาะในเรื่องการเชื่อมต่อระบบรบเครือข่าย และการบูรณาการ AI เข้ากับการบิน นอกจากนี้การออกแบบยังคำนึงถึงการบำรุงรักษาและต้นทุนการปฏิบัติการ เครื่องบินถูกออกแบบให้มีระบบตรวจสอบตัวเองอัตโนมัติ สามารถรายงานสถานะการทำงานของเครื่องยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอาวุธแบบเรียลไทม์สิ่งนี้ช่วยลดภาระงานของช่างซ่อมบำรุง ลดเวลาในการเตรียมเครื่องบินสำหรับภารกิจถัดไป และยังทำให้ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการโดยรวมต่ำกว่ามาตรฐานของเครื่องบินรบลำอื่นในรุ่นเดียวกัน เมื่อมองภาพรวมเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 ของไทยที่เปิดตัวในปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการพัฒนาอากาศยานใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญของไทยในสมรภูมิการแข่งขันเทคโนโลยีการบินทหารระดับโลก เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการสร้างนวัตกรรมที่สามารถเทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจในเอเชียได้ ตลอดการรีวิวนี้เราจะเห็นว่าจุดเด่นของเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้อยู่ที่ความเร็ว ความล่องหนการบูรณาการ AI ระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ทันสมัย ความสามารถในการรบทั้งโจมตีและป้องกัน และการออกแบบเพื่อความคุ้มค่าทางยุทธศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้โครงการเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 2033 ของไทยได้รับการจับตามองในฐานะ game changer ของภูมิภาค และนี่ก็คือการรีวิวเครื่องบินรบแห่งอนาคตของไทยที่สร้างกระแสช็อกไปทั้งเอเชีย หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร การบินและกองทัพอากาศไทยต่อไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่จากช่อง RTAF Sky Force ของเรา